สบายดีและสวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะ มื้อนี้มาอยู่กับบ่าวหลุยคนเก่าคนเดิมอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย จังใดก็ขอฝากความฮักและความคิดฮอดไปหาพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่ทางฝั่งไทยคือเก่าหั้นเด้อ ถ้าท่านใดเข้ามาแล้วเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องน้อยๆของบ่าวหลุยได้มีกำลังใจเนาะในการนำเสนอเรื่องราวดีๆของเมืองไทยให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอย่างเป็นปกติแหละเนาะทุกคน สำหรับเรื่องราวในวันนี้เนาะบ่าวหลุยจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชม อ่าความน่าฮักของน้องช้างทุกคน ที่ข้าพเจ้าก็บ่เคยเห็นช้างที่ว่าคำฮู้และก็น่าฮักแบบนี้จักเทื่อเนาะ ที่ว่าน้องหั้นเวลาเพิ่นอ่างอนหรือว่างอแงเนาะเพิ่นอยากกินอ่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งทุกคนเพิ่นก็มีการอ่านอนลงแล้วก็เฮ็ดตีนอ่ากล้วยไปกล้วยมาเนาะแล้วก็เอางวงเพิ่นกวักไปกวักมาว้าข้าพเจ้าเห็นแล้วก็เป็นตาน่าฮักขนาดเนาะอันนี้เป็นครั้งแรกที่ข้าพเจ้าเห็นอ่าช้างคำฮู้แบบนี้เนาะทุกคนเนาะแต่บ่าวลุยก็ยังบ่ทันแน่ใจเนาะว่าเพิ่นงอแงเรื่องหยังหรือว่างอนเรื่องหยังเนาะทุกคนเนาะก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตแล้วก็ต้องขอขอบใจเนาะเรื่องราวดีๆนี้จากช่อง YouTube อ่าพลายดาวมงคลนะทุกคนเนาะที่ข้าพเจ้าได้นำเอาเรื่องราวดีๆของเพิ่นมาอ่า reaction มานำเสนอมาแชร์ต่อให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอยู่ในคลิปวิดีโอนี้แหละเนาะสำหรับคลิปวิดีโอเต็มของเพิ่นเราจะได้แปะลิงก์ไว้อยู่ในใต้คอมเมนต์คือเก่าเด้อถ้าท่านใดเข้าไปแล้วก็อย่าลืมเข้าไปติดตามรับชมได้ทางช่องของเพิ่นเอ่อตื่มอีกนะทุกคนเนาะเอาทุกคนเพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเราไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยเนาะว่าความน่าฮักของอ่าน้องช้างว่าจะน่าฮักและก็คำฮู้ส่ำใดเนาะทุกคนเนาะเฮ้อมาแล้วทุกคน โอ้เพิ่นกำลังจะไปใส่บาตรเนาะกับน้องช้าง
เฮ้ยของโปรดของโปรดของโปรด
สวัสดีครับยังสวัสดีครับท่านผู้ชมยัง สวัสดีค่ะ
สบายดี สวัสดีครับ
ไปทำบุญใส่บาตรด้วยกันนะคะ มาถือกระตาไปลูก ก้อนถือตะกร้าไม่ใช่ถือทุเรียนถือตะกร้า
โอ้ย โอ้
โอ้ ไป
ของโปรดดิ
หนัก
เพิ่นหิ้วกระต่าย
เฮ้ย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 
มา
เองนี่เนาะ
เฮ้ยเฮ้ยแม่ทำไมไม่ผมกินก่อน
ไป
โอ้ตาตามองนะ
โอ้ ไปแล้วทุกคน
ตามเลย
พระต้องฉัน
โอ้ยถือกระต่ายเองอีก
สังเกตสังเกตลูกตานะ
โอ้ยตาแพงแท้
พระต้องฉันก่อนยกสูง สูง
โอ้น่าฮักสุดๆเลยนะทุกคนเนาะ
สูง
ของโปรดไงตามองจดจ้องอยู่ที่ถาดนะ
โอ้ ไปแล้ว
เพราะว่ามีทุเรียนไงวันนี้ไม่ได้ใส่ขนุนแล้ว
เพิ่นจะไปใส่บาตรเนาะ ใส่บาตรกับแม่ตู้
ยกสูงสูงตะกร้าน่ะสูงสูงเออ
โอ้ยมันไปแล้วทุกคน
นี่ของหนูก็มี
โอ้
เนี่ยสิเทพมาแต่ทุเรียนจะได้พูดหน้าบ้าน นู่นหน้าบ้านยกสูงสูง
โอ้เพิ่นสิไปใส่บาตรทุกคน
ยกสูงสูง
เพิ่นสิไปใส่บาตรนำแม่ตู้เพิ่นเนาะ
สูง
อ้าคำฮู้ขนาดทุกคน ช้างนี่เป็นสัตว์เอ่อคู่บ้านคู่เมืองเนาะเป็นสัตว์มงคล
สูง ป้าน่ะสูงสูงโอ้โอ้โอ้
บ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยหรือว่าอยู่ฝั่งลาวเนาะช้างนี่เป็นสัตว์ที่เอ่อเป็นสัตว์มงคลเป็นสัตว์เอ่อประจำ
มาแม่จะตาให้ลาไปเปิดประตู
อ่าบ้านประจำเมืองทุกคน
มาเปิดประตู
ป๊าดคือว่าคำฮู้แท้
เอา บอลสูงจับดึง
โอ้ไขตู้เอง
ไป เฮ้ยดึงดึง
โอ้เพิ่นไขตู้เองอีกทุกคนดึงตู้เลย
ดึงไปเออดึงไปดึงไป
ป๊าดตาฮักขนาด
ดึงไป ดึงไปดึงไปดึงไปเออพอพอมามา
แหม โอ้เพิ่นตู้ตู้เองอีก
มามา มาลูกมาอาจารย์มาแล้วเร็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 ว
<laughs>
อ่า
ป๊าดตาแพงแท้ลูกเอ๋ยโอ้คำฮู้สุดๆแล้วเนาะทุกคนเนาะบ่าวลุยหาก็เคยเห็นแบบนี้ครั้งแรกนะเนาะ
มานั่งลง
โอ้เพิ่นสิมาใส่บาตร
นั่งลง
อยู่หน้าเรือนเนาะ
นั่งลงนอนลง
เบิ่งว่าเพิ่นสิมีปฏิกิริยาแนวใดทุกคน <laughs> เอ๊ะอ้าวอิหยังลูกโอ้เพิ่นกราบไหว้อะเพิ่นเฮ็ดหยังอะเพิ่นนั่งหวะโอ้เพิ่นกำลังเกียมสินั่งเนาะ
ถามพระอาจารย์
<laughs> โอ้เป็นอะไรที่น่าฮักสุดทุกคน
นอนลงถามพระอาจารย์
เป็นภาพบรรยากาศที่หาชมได้ยากที่สุดเนาะ
แน่ลอยบ่ได้ รอใส่บาตรก่อนยังค่อยกินเป็นเด็กเป็นเล็กต้องให้พระเอ้าใส่บาตรก่อนยังค่อยกิน
<laughs> โอ้ยเพิ่นนั่งเบิ่งท่าเพิ่นนั่งแหมทุกคนท่าเพิ่นนอนมูบเนาะ
เฮ้ยของโปรดของโปรดอยู่ข้างหน้า
โอ
ของโปรด
โอ้ยน้ำลายย้อย
้
เอ้ยย่อย
น้ำลายย้อย
เฮ้ย
น้ำลายไหลย้อย
เฮ้ย แม่ห้ามว่าอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใส่บาตร
เอา
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าพึ่ง
เฮ้ย
ๆเริ่มมีเปิด
แม่ครับผมกินก่อนครับ
<laughs>
แม่ครับผมขอกินก่อนได้ไหมครับอุ้ยน้ำลายไหลแล้วน้ำลายไหลแล้ว
เริ่มงอนงอแงแล้วเนาะทุกคนเนาะ
อย่านอนอย่านอนใส่บาตรแล้ว
อ้าเฮ็ดแล้ว
เจ้าให้ลูกกินก่อนไปยัง
ตาฮักแท้
เจ้าให้ลูกกินก่อน
มันต้อง
เครียดจะได้นั่น
โอ้โฮอุจจาระออกเลยทุกคนอุจจาระแตกเลยเนาะ
ใส่บาตรก่อนยังค่อยกิน
เฮ้ย
ลุกขึ้น
เบิ่งแหมเพิ่นเฮ็ดเหรอเพิ่นนั่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
เออ
เพิ่นงอนเพิ่นงอแง
เฮ้ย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 เครียดอะไรได้บ่ดิไปกินก่อนจะค่ำซ้ำได้ใส่บาตรเอ้ย
โอ้เพิ่นหิวเพิ่นหิวทุเรียนบ่เนาะทุกคนเนาะ
ไอ้กินก่อนกินก่อนเห็นว่าคนเลี้ยวมึงนั่นจับมึงอยู่นั่นเออน่ะ
โอ้เพิ่นหิวเพิ่นงอนงอแงอยากกินทุเรียนทุกคน
โอ้ย โอ้ย ไอ้กินก่อนไอ้กินก่อนพอมีแห้ง
โอ้ยบ่ได้กินแหละ
เออ
เอาไว้จะกินตอนใส่บาตรแล้วพ่อพ่อดาวพ่อ
<laughs> อืมว้า
เอาอีกแล้วเจ้าเครียดแล้วเจ้า
นอนแล้ว
ดาวลุกขึ้นมาใส่ใส่บาตรมันเปื้อนหมดแล้วนะ
งอนอีกแล้ว <laughs> โอ้เป็นภาพเลยที่น่าฮักที่สุดทุกคน
อ้วน แม่สิให้กินอยู่แม่บอกว่าแค่ใส่บาตรเสร็จน่ะก็ได้กินน่ะ
ตาฮักแท้ลูกเอ้ยงอแงแท้
ดาวลุกขึ้นมาเร็วๆมันเปื้อนหมดแล้ว
งงไหม
เปื้อนมา ลุกขึ้นมาเร็วๆ
<laughs>
อ้วนครับ รอใส่บาตรก่อนเดี๋ยวแม่ให้กิน ชิมไปชิมมามันก็หมดหลังใส่บาตรที่ไม่กินที่เอา
เออแหม เพิ่นเอางวงเพิ่นมา
มาต้องไปชิมของพระอาจารย์เลย
แตะๆแนวกินนะทุกคน แนวเพิ่นมักบ่เนาะ
ชิมไปชิมมาหมดคักๆทุเรียนหมดโอ้ยได้นอนนี่นี่เอาเอาเอาตันเอาเอาดาว
<laughs> นอนกิ้งอีกแล้ว
เอาเอาตันเอาเอาเอาไหนเอา
เบิ่งแหม เอ้อเป็นตาฮักขนาดทุกคน
เอา
เกลียดเฉียดเกลียดเกลียด
โอ้
โอ้
อ้าวกินอีกแล้วโอ
กินก่อนนี่กินก่อนบ่แล้วห้รอก
ยบ่ค่อยหมดแล้วเนาะบ่ได้ใส่บาตรซั้นแหล้วเนาะทุเรียนน่ะเนาะ
โอ้
เอานอนเด้อบัดนี้มันเปื้อนพอแล้วเอาไว้จะกินหลังใส่บาตรนี่
เออแม่เพิ่นนั่งเป็นตาแพงขนาดทุกคน
พอแล้ว
โอ้ยเป็นตาฮักแท้เด้ เพิ่นน่ะ ขออีกเด้อหั่นเพิ่นขอเด้อหั่น เพื่อมือ
น่าเศร้าเถอะเต้า น่าเศร้าเถอะ
เดี๋ยวนอนใส่บาตรก่อนพระอาจารย์มาหรือยัง
<laughs> เห็นหน้าคือบ่พอใจนี่เนาะ
น่าเศร้าเถอะ
เห็นไหม
พระอาจารย์ยังไม่มาเลย
อีกละ
เอา
<laughs>
โอ้ โอ้
อ้ายแพงแท้เนาะ
ใส่บาตรแล้วมันก็หมดตัวนาย
เป็นตาแพงแท
ไอ้กินซะเถอะไอ้กินให้อีกซะ
้ลูกช้างเอ๋ย
โอ้ยมาสั่นมามามาลูกลุกมา มานายมา
<laughs>
เกลียด
เออ
เกลียด โกรธนะครับโกรธนะ
เอิ้นเอิ้น
วันนี้ได้กินทุเรียนนะวันนี้ไม่ได้กินขนุนนะครับแม่
<laughs> โอ้ย โอ้มันจับกินเองเลยคุณ
โอ้โหมีความสุขมากๆเลยวัน้นี้
โอ ย เป็นไดขออีก
ผมรู้ว่ามันยังไม่หมด
ทุเรียนเข้าปากกัน
ขออีก
ไหนทุเรียนเข้าปากก่อน ไม่ต้องอ้อนวอนเลยไม่ต้องอ้อนวอนเลยไม่ต้องทุเรียนเข้าปากก่อนเข้าปากเข้าปากก่อน
เพิ่นขออีกเนาะ
ทุเรียนเข้าปาก
อืม
กราบกราบแม่แล้วกราบแม่แล้วกราบแม่แล้ว
เข้าปากเข้าปาก ไม่ต้องอ้อนวอนเลยทุเรียนเข้าปากก่อน
<laughs> เพิ่นขอไหม
กราบแม่แล้วกราบแม่แล้วเออเออ
ทุเรียนเข้าปากก่อน
เพิ่นง่วงเพิ่นเอ็ด
เออเออ ผมรู้ว่าไม่หมดนะแม่กราบ
เพิ่นน่ะ เพิ่นเอ็ดเป๊ะๆทางอีกเด้เพิ่น
เออเออทำหน้า
ไม่ต้อง
เฮ็ดเนาะ
สงสาร
อ้อนวอนเลย
เออตาเหลือก
อะไรตัวเอาทุเรียนเข้าปากก่อน
ไม่สนครับ
ทุเรียนเข้าปากก่อน ทำเป็นเมินไม่สนใจ
เออ
อ้วนเออเหมือน
น่าฮักหลายเนาะ
เอาทุเรียนเข้าปากกัน
<laughs>
ทุเรียนเข้าปากกัน
เบิ่งแม่
ทุเรียนเข้าปาก
งอน
งอน
งอน งอน
งอน
งอน
ลูกจะได้บอกไง
ลูก เอฟซี
เบิ่งแม่
ลูก
<laughs>
งอนแม่งอนแม่
โอ้
งอนแม่แล้ว
ตาแพงขนาดเลยทุกคนว้าสุดยอดเลย
งอนแม่งอนแม่
เพิ่นโอ้ยมีมีเสียงดังอีกเนาะ มีเสียงร้องอีกทุกคนเลย
จุ๊บแม่ก่อน กันจุ๊บก่อน จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
เออ
ไม่ต้องกราบจุ๊บก่อนจุ๊บแม่นี่จุ๊บจุ๊บจุ๊บก่อนเร็วเร็ว
เอาจุบจุบ
จุ๊บแม่ก่อนจุ๊บก่อน ไม่จุ๊บไม่ได้กินมาจุ๊บก่อน จุ๊บแม่ก่อน
เริ่มบ่ได้จงไปเป็นใส่บาตรเนี่ยเออเออโอ้มีการจุ๊บด้วย
เพิ่นงอน
จุ๊บก่อน
<laughs> โอ้มีการจุบแม่อีกเนาะ
เออเอาอีกเอาอีก
อืม
จุ๊บปาก
ไหนหน้าผากอยู่ไหน
โอ้โห
โอ้ย
หน้าผากด้วย
เป็นภาพอะไรที่น่าฮักที่สุดทุกคน
หน้าผากด้วย
อ้าวอ้าว
หน้าผาก
โอ้เฮาบอกอิหยังเพิ่นก็ฮู้เนาะทุกคนเนาะโอ้แต่ว่าคำฮู้สุดๆเลย
นี่หน้าผากยังไงนี่เออ
อย่าลีลาแม่
หน้าผากหน้าผากหน้าผาก
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนนะแม่ เดี๋ยวโดน
หน้าผากก่อน
ของแม่ เอฟ ซี ผมนะ
แม่สิ
อืม ยัง
ฮะ
เกี่ยวหูซะเหลือเกิน
เออลีลาลีลา
กินอีกละ
ครับ
เหลือเหลือเหลือเยอะไหมเนี่ย
หมดสามสี่ลูกแล้วเนาะทุกคนเนาะ
ก็เลยสองงอน
ตายแล้วพระอาจารย์ตอนไหนจะมา
สองเม็ด พระอาจารย์ยังไม่มาเลยทุเรียนจะหมดแล้ว
ทุเรียนสิหมดก่อนละพระอาจารย์ยังบ่มาบัดนี้เนาะ
ไม่ต้องนอนเลยนะมันเปื้อนไม่ต้องนอนเลย
ตาสังเกตตาเลย ตาเหลือก
อ้าวอ้าว
เอา
เริ่มอีกละ
นอนเล่นก่อน
นี่
รอพระ
นอนเล่นเหรอพระ
นอนเลยนี่ที่นอนยันไหม
โอ้ ปาเนาะบ่เคยเห็นแบบนี้จักเทื่อทุกคน
มึงงางไหลกลางถนน ถือเหลาถือเหลาโดนเหลา เอ๊ะ ดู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  ดูโอ้ถือเหลา
ควร
อ่า โอ้ต้องยอมรับเนาะว่าเพิ่นคำฮู้
แม่ผม แม่ครับให้ผมกินเถอะแม่
แล้วก็น่ารักขนาดเลยทุกคน
แม่ครับให้ผมกินเถอะแม่
มากอดกันก่อนมากอดกอด ไม่ได้ให้เรากอดให้ดาวกอด
อืม
ไม่ต้องมามองหน้านู่นไปนู่นไปเร็วใจพี่ดาวกอด
อืม สุนัข สุนัขก็มาวุ่นวายขนาดสุนัขเนี่ยเนาะ
จับก่อน
แต่ความน่ารักมันอยู่ที่ช้างทุกคน เอ้ยงาเพิ่นเนาะงาเพิ่นกำลังออก อืม
นั่งรอพระอาจารย์จนทุเรียนจนจะหมดแล้ว
<laughs> อ้าวเอ็ดตีเนี่ยนี่เนาะเป็นตาแพงขนาดทุกคนถูกไหมขาเพิ่นนั่นน่ะ
อ่ะเอา
เออพระมาแล้วทุกคน
เอาทุเรียนมาให้ไก่คนนี้นั่น พอลูกเด็กกินพร้อม
<laughs> พระมาแล้ว
มีหัวทุเรียนกินพร้อมเด้ออาจารย์มื้อนี้โอ้ยจับจับจับทุเรียนบ่ได้จับตัวนั้น
เอาใส่บาตรก่อน
<laughs> อ๋อโอ้เป็นใส่บาตรวะหั่น
เออ เอาใส่บาตรก่อนใส่บาตรก่อน ใส่บาตรก่อน
โอ้ยเนาะคำฮู้แท้
เออ เออเจ็บเอา
สร้างทำบุญอีกเนาะทุกคน
เออ จับบ่ถึกจับบ่ถึก เออจับบ่ถึก
<laughs>
เออ
ใส่บาตรก่อนลูก
โอ้ยใส่บาตรสาธุเด้อเนาะ
เออ เอาทุเรียนทุเรียนน้ำ
อืมทุเรียน
เออจับเอาดินี่อย่าจับ
จับมึง
ทุเรียนใส่บาตร
ใส่ปากเออ เออ
<laughs>
เออ
อืม
เอาปัจจัยพร้อม
<laughs> อ้าเบิ่งท่าเพิ่นแหมเอ็ดมืออันนี้เนาะโอ้คำฮู้ขนาดทุกคนเอ้ยตาฮักไหม
เรียนน้ำอ่ะ
ว้าเป็นตาฮักขนาดเลย
เอาทุเรียนใส่น้ำ
<laughs>
เออ
โอ้ โอ้ดูแล้วมีความสุขขนาดทุกคน
ไม่มีทุเรียนกินดิ
เห็นไหมมือเพิ่น
เอารางวัลน้ำ
<laughs>
รางวัลคนเก่ง
โอ้สุดยอดเลย
เอาละเพราะตอนมันนี่ค่อยกินอีก
รับพรเด้อ <laughs> เห็นไหม ง่วงเพิ่นยังบ่แล้วเทื่อ <laughs> สาธุนำน้องช้างเด้อเนาะ อ้ามือง่วงเพิ่นนะ ลักษณะเพิ่นก็อยากไหว้ได้หั่นเนาะ <laughs> ตีนเนาะ อ้าเพิ่นคู่เข้าเป็นตาแพงขนาดทุกคน อืมฮ้องอีก
กราบลงน้ำกราบลงน้ำ
มีเสียงอีกเนาะ อ่ามีเสียงอีก เอ้พาไปแล้ว <laughs> โอ้ลุกเลยทุกคน พอดีเพิ่นอ่าให้พรแล้วเพิ่นก็ลุกเลยเนาะช้าง
ปะ เก็บไปอันกวดน้ำก่อน
ก็ไปเก็บตะกร้ามานั่น
จังไดเนาะไอ้หนูช้างเนาะจะไปไสบัดนี้เอ้า
มามาเก็บตะกร้าก่อนนะ
เก็บของไปพร้อมเลย
โอ
เออ้
เก็บของเอาเพิ่น
สายค่าจ้างผมเหรอ
จ้างกันดีละมั้ง
หิ้ว หิ้วกระตากลับบ้านอีก หิ้วกระตาเข้าในบ้านแล้วบัดนี้
ยังอยู่ที่เก่า
<laughs> อ้าตาแพงแท้
ที่มาใช้ต้นไม้ใหญ่ หาบ้าน
<coughs> ตาแพงแท้ โอ้เป็นตาฮักขนาดเนาะถือว่าเพิ่นสอนได้ดีถือว่า
เอาลง ลงกวดน้ำก่อน
เฮ็ดเป็นทุกอย่างเลยทุกคน มึงไหม
เอาให้รางวัลคนเก่ง
โอ้ โอ้ มีการกราบไหว้เองเนาะ
ไปไป ส่วนกุศลให้เทวดาประจำบ้านดาวบ้าน
<laughs> โอ้เป็นอะไรที่น่าฮักหลายทุกคนเลย
ญาติน้องรับไปแล้ว ที่ส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรมารับส่วนบุญส่วนกุศล
<laughs>
ในอ่า ร่วมกับบ้านดาว
อ่า
เอฟซีที่ได้เฮ็ดร่วมกันในมื้อนี้ ให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ กัลยาณมิตรที่ดีสิ่งใดบ่ดี อยากให้ปัดเป่าออกจากลูกจากหลานให้อยู่เย็นเป็นสุข
โอ้
ทำมาหากิน อย่าเจ็บ
มีการไปล้างน้ำอีกใส่ต้นไม้อีกเนาะ
เจอกัลยาณมิตรที่ดีตลอดไป
โอ้มนุษย์เฮาเฮ็ดอันใดเพิ่นก็เฮ็ดอันนั้นนำเลยทุกคน
เอาเสียงดาว
ถือว่าโอ้สอนน้องช้างได้ ถือว่าดีหลายดีเนาะดีดีสุดยอดเลยถือว่ารู้เกือบทุกอย่างเนาะนี่เนาะ
ลุกขึ้นสิล่ะ เอาลูกเก็บตะกร้าเอง
หือ โอ
ตะกร้าน้ำ
้
เก็บ บ่แม่นเก็บถาดทุเรียนเออไป เข้าบ้านเฮาบัดนี้
ว่าเป็นอะไรเป็นอะไรที่น่าฮักขนาดทุกคน
มามามา
อืมมีการหิ้วกระตาเข้าบ้านอีก
เก่งเก่งเก่ง
เห็นไหม <laughs>
ใช้คือมือจนหูหน้าที่เจ้าของเลยเก่งมากเลย
โอ้สุดยอดเลยเพิ่นรู้หน้าที่เพิ่นเนาะ
โอ้ยแม่ยางบ่ทันละลาได้นี่
เอ้าเป็นจั่งใดแด่น้อพี่น้องเนาะหลังจากที่ได้เบิ่งได้ชมความน่ารักของน้องช้างบ่ฮู้ว่าน้องช้างชื่อหยังเนาะหรือว่าชื่อของน้องช้างชื่อพายดาวมงคลบ่เนาะทุกคนเนาะข้าพเจ้าก็บ่แน่ใจเนาะถ้าว่าท่านใดรู้เอ่อเกี่ยวกับข้อมูลเอ่อกับน้องช้างเอ่อตัวนี้เนาะก็สามารถคอมเมนต์บอกบ่าวหลุยได้ตื่มอีกเด้อก็คือดังที่หัวข้อคลิปเลยเนาะเพิ่นใส่ว่าเอ่อทุเรียนเป็นเหตุสังเกตได้ซั่นโอ้แม่นน้องช้างเพิ่นอ่าหิวหรือว่าอยากทุเรียนเนาะทุกคนเนาะเพิ่นก็เฮ็ดแบบลักษณะงอนงอแงทุกคนแล้วก็กินทุเรียนแล้วก็อ่าทำท่าดีใจเนาะแล้วก็งอแงงอนอีกทุกคนเพราะว่าเพิ่นเออเพราะว่าเพิ่นงอนอยากกินทุเรียนนั่นเองเนาะทุกคนเป็นคือบ่าวหลุยบ่เนาะเวลาที่เราเบิ่งก็เฮ็ดให้เรายิ้มมีความสุขไปนำเอ่อตลอดคลิปเลยเนาะทุกคนเนาะเจ้าของเพิ่นน่าจะสอนมาแต่น้อยเนาะทุกคนเนาะช้างมันก็เป็นสัตว์มงคลเนาะที่ว่าคู่บ้านคู่เมืองเนาะบ่บ่ว่าจะเป็นประเทศไทยแล้วก็ทางฝั่งลาวก็คือกันเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องถ้าท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ทางอ่าช่องบ่าวหลุยด้วยการกดไลค์กดแชร์เนาะแล้วก็ถ้าท่านใดมีความคิดเห็นเพิ่มเติมจั่งใดอยากแนะนำตำหนิติชมบ่าวหลุยก็สามารถคอมเมนต์อยู่ในอ่าทางด้านลุ่มได้เนาะทุกคนเนาะเพื่อบ่าวหลุยจะได้นำไปปรับปรุงแล้วก็เฮ็ดให้มันดีขึ้นเอ่อกว่าเก่าเลยทุกคนสำหรับมื้อนี้ก็จะขออำลาไปก่อนเนาะสุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีบ๊ายบาย